โนโนนะโอเคค่ะไม่ทำนะ ไม่ทำโอเค โนโนนะคะโอเคค่ะจุจุนะในหนึ่งจุจุค่ะ โนโนนะคะ เอา โนโนนะคะโอเคค่ะ โนโนค่ะ โนโนค่ะโอเคค่ะ ค่ะ โนโนนะคะ อ๋อโอเค นะ ค่ะ โนโนนะโอเค
โนโนเหรอคะ
เหนื่อยแล้วนะ
น้องตลกเหรอคะ อยู่ตลกเหรอ ตลกใครคะ ใครทำ ใครทำอยู่ ใครทำ เด็กอ้วน อยู่น่ารักขอบคุณค่ะ
โอ้ no no
No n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 o อืม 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 ค่ะ no no ไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำไหมคะ ไปอาบน้ำไหม โอ้โห คนดูอยู่ๆหัวเราะตั้ง 3,000 กว่า ตัว test เซตผิวมี5ชิ้นค่ะ ส้มเจน2แล้วก็ สครับวิตามินแล้วก็ tone up จ้ะ เปิดแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ตัว test มีน้อยมากแค่ให้ลองกันเล่นๆ เพื่อให้ได้มีรีวิววันขายจริงนะคะ ค่ะ อะไรลูก อะไร ใจ ออยน้อยเหรอคะ ใช่เหรอคะเอาป้าแนนมาเอาเลย ป้าแนนมาเอาให้นะ เปิดวันนี้วันเดียวค่ะให้เพราะว่าเราอยากให้แบบว่ามีกระแสมีรีวิวนะคะ พอวันขายจริงอ่ะ คนที่ลองใช้จะได้แบบ มีคนมารีวิวให้ด้วยนะคะ ว่ากินเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไง เห็นผลหรือเปล่านะคะ ส่วนสครับเนี่ยให้เท่าขนาดจริงเลยให้2 ซองร้อยนะคะ สครับผิวค่ะ ทุกอย่างที่อยู่ในตะกร้า249คือผิวนะคะ เป็นเซต5ชิ้น โอ้ กอดไหมหมายมีอุ้มไหม อุ้มไหม เอาอะไรคะเอาอะไรไป เอาวันไหนล่ะลูก คะ
แก้วค่ะ
เอาแก้วเหรอคะ
แก้ว แก้ว
อยากให้ยูจินเรียกแม่ยูจินเรียกแม่สิ สวยไหม น่ารักไหม ที่ตุดนาย โลก โอ้ ไม้ ไม้ก่อน ไม้ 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 เอา
อันนี้มัน
ป๊าป๊าไปเตะบอลครับทุกคน
อันนี้ใครคะอยู่ๆใครเนี่ย ใครคะ เขาคือใครคะ
ง่วงแล้วเนี่ย ไปก่อนนะอ๋อได้ค่ะ ไว้เข้ามาดูบ่อยๆนะทุกคน ยูยูแบบน้ำไหมเดี๋ยวไปพักก่อนแล้วทุกคนง่วงมาก ยูยูอาบน้ำไหม ยูยูอาบน้ำไหม
เออบัมบัม
อาบน้ำไหมกะ
เออเออเออเอา
อาบน้ำไหมกะ
ตกเลยค่ะ
ไอมีง่วงแล้วอ่ะโอ้โหคนดูก็เยอะ คนดูก็เยอะ ตัวเทสเราก็ไม่มีของไม่มีอะไรกับทุกคนปักเล่นๆเลยเราไม่ได้มีของโชว์ด้วย มีคนขอเมื่อกี้ก็บอกโรงงานให้ทำให้นะคะ
No no
ตามใจสุดๆอ่ะเดี๋ยวรอของจริงมาขายมันแน่นอนค่ะบอกเลยเพราะว่าแพ็กเกจสวยมาก ส้มเจนตัวเทสก็หมดแล้วค่ะมีให้แถมให้ได้แค่ตะกร้าละ2ซอง249ค่ะ
ลิงค่ะ
แถมตะกร้า249ให้ได้แค่2ซอง น้องน่ารักมากๆค่ะขอบคุณค่ะ แม่ไป4 ทุ่มได้ไหมได้ปะล่ะ
โอ้ถึงจมูก
อีกครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ขอ300,000ใจเดี๋ยวไป4 ทุ่ม ป้าแนนแบบน้ำก่อนก็ได้สลับกันป้าแนนอาบเสร็จเดี๋ยวก็ไปอาบยูๆกัน
เอาไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคไหมคะ
ป้าแนนอาบน้ำนะ ยูอยู่กับเมมีนะ
พี่แนนไปบายบายตีนะ
ตะกร้า249นี่คือคนซื้อเยอะสุด ตอนนี้คนซื้อตะกร้า249เยอะสุดอ่ะเดี๋ยวปักวนให้ โอ้ฮอต150กว่าเลยเหรอแกมันแค่ตัวเทสนะใจเย็ น โอ้ยขอบคุณมากทุกคนแบบโอ้เราฮอต100 กว่าเลยขอบคุณมากๆนะคะแบบ อะไรขนาดนั้น แต่ให้ส้มเจนไปด้วย2 ซองจบๆชงกินเล่น
มิมี่
ๆค่ะ
มิมี่
เอาขนมไหมลูก เอาไหม เอาไหมกะ เอาไหม อ้าว เอาไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่ เอาอันนี้
เนี่ย
ไม่ใช่เอาอันไหนลูก เอาอันนี้ ใช่ไหม
ได้
อันนี้แกะให้ กดใจรัวๆคนสวยง่วงแล้วใช่ค่ะเดี๋ยวรอป้าแนนอาบน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาบน้ำกับป้าแนนนะคะเอาลูก มีเด็กคนอยากได้เทชาอยู่กับส้มเจนเราไม่มีขายแยกให้นะคะมันหมดไปแล้วจ้า หมดไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะโจอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหรือยังลูก ขอบคุณค่ะสำหรับแจ็คเป็นฮาบอย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากแขก เจ้านอนตัวใหญ่ อ้าว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะอันนี้ตั้งโชว์ไว้ให้เป็นโมเดลนะคะอีกกล่องนึงไปไหนเพราะว่าชายิวเนี่ยกับส้มเจนจะมาสิ้นเดือนนี้ทุกคน เตรียมอุดหนุนกันรัวๆนะคะทำไงถึงผอมกินชายิวเลยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายค่ะแล้วก็คุมอาหาร ออกกำลังกายคุมอาหารนะคะ ทุกคนคือหนูงงมากคือเซตผิวเจนนี่อ่ะหนูไม่ได้มีแบบว่าตัว test มาโชว์เลยนะแต่ตอนนี้มันฮอต100 กว่าคือ ยอมมากขอบคุณมากๆนะคะ หนูบอกเลยว่าตัวจริงมาเมื่อไหร่ แตกแน่นอนจ้า ใครทำอยู่ยุ อ่ะเราให้ไป3 ทุ่มเดี๋ยวต้อง300,000ใจนะอ่ะนับ1 ถึง 20ถ้าไม่300,000ใจลงแล้ว1 2เน้นๆอาบน้ำค่ะ3ป๊าป๊าไปไหน เตะบอลยกขาด้วย4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครบ20ลงแล้วนะถ้าไม่300,000ใจนะ14 15 16จ้า เน้นๆอาบน้ำลูก17 18โอ้โห19 วางจำหน่ายจริงวันไหนสิ้นเดือนนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของส้มเจนนะเดี๋ยวชงให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนี่แก้วที่3ของวันนี้ ในตะกร้า249ที่เป็นตัว test เซตเจนนี่นะคะให้ส้มเจนไปกินฟรีๆ2ซองนะเป็นส้มสีเลือดนะคะบอกเลยว่าเข้มข้นและอร่อยมากๆอยู่ไปถึง3 ทุ่มจบ เอ้ย4 ทุ่มนะคะตามคำขอ อันนี้ให้ไปกินฟรีๆ2ซองนะคะไหนๆก็ให้ test แล้วก็ให้ test ครบ5ชิ้นไปเลย นี่ หุยฉันได้กินแก้วที่4ของวันเหรอ น้ำส้ม ส้มเจน แก้วที่4ของวัน รอส้มเจนค่ะแม่รอเลย สิ้นเดือนนี้นะคะเข้าพร้อมชายิวกินเพื่อผิวกินเพื่อสุขภาพ249เหลือ79เลิศอันนี้เป็นเพียงตัว test นะคะใครที่รอตัวจริงไม่ต้องซื้อเลยนะแต่ใครที่แบบว่ารอไม่ไหวอุ้ยขอบคุณคุณ นาป๊อปนะคะขอบคุณค่ะ ใครอยากได้แพ็กเกจสวยๆแนะนำให้รอตัวจริงค่ะอันนี้เป็นเพียงตัว test สำหรับลูกค้าที่เขาอยากลองแล้วก็อยากมารีวิวให้วันที่ของเปิดตัวนะคะใครซื้อตัว test ไปแล้วใช้แล้ววันเปิดตัวมารีวิวด้วยนะ
ไม่มีบ้า
ป้าเอาอีกไหมคะเนี่ย เอาไหมคะ อ้าวพรีเซนเตอร์กินเก่งมาก
มิ
จ้า โอ้หนูกินแล้วหมีไม่กินด้วยหรอก เดี๋ยวจะเอาตะกร้าลงแล้วนะคะเพราะตอนนี้มันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว คือโรงงานให้แค่โอ้โหฮอต179เลยเหรอ ฮอต179เลยเหรอ